สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาตามต่อแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องครับพ่อไพบูลย์ หัวว่างหันบ่ได้ ตามเลขพอเด้อครับผมครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเลขเข่าครับพี่น้องเนาะเขาทั้งบนทั้งล่างได้ครับผมครับเสียดายครับผม เอาอย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องงวดนี้ครับเลขพ่อไพบูลย์พี่น้อง เอฟ ซี ก็ล่อข้ออยู่ครับผมคอมเมนต์มาอ่าขอแนวทางกับพ่อครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนากับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ ครับ พอดีออกมาจากตลาดไหมพ่อพระเจ้าเปิดเพลงครับ
เออ
ครับผม
อันเขียนเอาก็ได้ตัวขันอัดก็ได้อัน
อันออกมาแล้วพ่ออัดได้อยู่ครับผม
เออโอ้
ครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับน้ำเชื่อพารวยครับผม
ครับพ่อ กับ โอ้งวดว่างหันบ่ได้ตามเนาะพ่อเนาะเสียดาย ครับ
เออเขียนของเก่าไว้ เอฟ ซี บางน้ำแน่อันพ่อเว้าอีหลีได้เรื่องจริง
ครับผม
ของของเก่าอัน ให้ น้ำเชี่ยเขียนสี่เด่นสี่กับเจ็ด
สี่กับเจ็ดครับผมนี่งวดว่างหัน
ครับผมเลขติดสองสามห้าหก
สองสามห้าหกโอ้มาหมดเลย
ครับครับนั่นแหละจัดแปดชุดเข่าเมื่อทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับผม เอาแบบเก่าเลยเด้อพ่อครับผมงวดนี้
ครับครับผม
ครับตามต่อครับผม
งวดวันที่ยี่สิบหกเนาะวันจันทร์ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับ
ครับพ่อ
เลขเด่นสามกับหกครับ
เด่นสามกับหก
เลขติดบนล่างหนึ่งสองสี่ห้า
เลขติดบนล่างหนึ่ง สองสี่ห้า
ไอ้น้ำเชี่ยพ่อว่าจับหมดสุดๆเลยเนาะ
เมียนอยู่ครับผมครับ
เอาสามหนึ่งสามสองสามสี่สามห้า
สามหนึ่งสามสอง สามสี่สามห้า
หกหนึ่งหกสองหกสี่หกห้า
หกหนึ่งหกสอง หกสี่ หกห้าชุดเต็ม
ชุดเต็มครับไอ้ให้น้ำเชี่ยขีดเส้นใต้สี่ชุดเด้อ
ครับพ่อ
สามสี่สามห้า
สามสี่สามห้า
หกสี่หกห้า
หกสี่หกห้าครับผม
ผมก็มีแค่นี้แหละครับผม
นี่แหละครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์
มีมีบ่พออันใต้จุดมีคนถามหาอยู่หรอก
นี่ครับพ่อครับผมครับ มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านบนก็รอคอยเลขของพ่ออยู่ ครับ
เอฟ ซี ถามหาอยู่
เพราะว่าก็ ชัดเจนนะพ่อเนาะเลขประกบเลขเด่นนั่นเองครับผมจับง่ายเบิ่งง่ายครับ
เลขประกบเนาะอัน น้ำเชื่อเนาะเลขประกบนี่บ่เคยหลุดเลยเนาะ
แม่นครับผมเลขติดบนล่างนี่
เมาไหม
ครับ
มันสิเลขเด่นบ่เข้าคันเลขเด่นสองตัว มาตัวบ่เข้านี่มันจะไปเข้าเลขไอ้สี่ตัวเนาะ
ครับแม่น มีให้เห็น
งวดที่เก้าศูนย์นั่นนะ เอาทั้งบนทั้งล่างได้เข้าเก้าศูนย์
ครับพ่อ
อืม
เที่ยวจับเกี่ยวกันในหัน ครับ
แม่
ตอนนี้อยู่ไสนะพ่อนี่ครับผม
อยู่เฮียนครับกำลังสิเอาเตรียมดางเตรียมหยังขึ้นรถไป ไปห้วยไปหนองมันลงน้ำได้แล้ว
ครับผม <laughs> ครับไกลบ่พอเที่ยวนี่
ไก่อยู่ครับพุ่นละทงใหญ่พุ่นละครับผม
อืม
พ่อมักหากินไก่ตัว
ครับผม หากินไก่ครับ
ครับผม
โอ้ได้ ปลาซิวปลาน่ะเนาะพ่อเนาะกุ้งมีทุกอย่าง
ครับทุกอย่างเลยครับผม
ออเดอร์ก็เพียบเลยครับผม
เรียบเห็นน้ำบ่ท่านหรอก
<laughs> ครับ
เห็นน้ำกับบ่ท่านสมปะน้อย
สมปหน่อยเนาะพ่อเนาะเพราะว่าต้องมามักอีก ครับ
แม่นครับประมาณ สามสี่มื้อห้ามื้อหกมื้อนี่ละกินได้
โอ้
เฮ็ดไว้แต่ละเที่ยนี่
ครับ สุดยอด เอาเก่ามาเชียร์กับ สิรบกวนเวลาหาทำงานพอสักนิดเด้อครับพ่อ
ครับก็ให้อยู่ดีไม่แห้งน้ำเชี่ยพารวยกับเก่ามาเชียร์เด้อครับเด้ออูน้ำใจน้ำเด้อครับเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งครับ
ครับ ครับ เช่นกันเด้อครับพ่ออยู่ดีไม่แห้งครับผมร่ำรวยไปน้ำกัน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบ คุณครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับ งวดนี้ก็ จัดให้แคนๆเป็นชุดเต็มแล้วครับผมเพราะว่า ตั้งแต่พอก็จับบ่หมดครับพี่น้องแต่ว่าเลขประกบหรือว่าเลขจับคู่หันมาครับผมมาในชุดเต็ม งวดนี้พ่อก็เลย จัดชุดเต็มให้ ครับลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับผม ครับเด่นบนล่าง สามกับหกด้วยครับผมเด่นบนล่างสามกับหก ครับ ชุดเลขประกบหรือว่าเลขติดบนล่างก็มี หนึ่ง สอง สี่ ห้าครับผมหนึ่ง สอง สี่ ห้าครับคือยังพอบอกแล้วครับผมว่า เลขชุดประกบนี่ ต้องมีเห็นทุกงวดครับผมครับ คล้ายๆกับว่าเป็นเลข ไหลของพอแสวงนะครับผมต้องมีให้เห็นทุกงวด ครับงวดนี้ได้หนึ่ง สอง สี่ ห้า ครับประกบ ประกบกับเลขของ อ่าเลขเด่นเพิ่นนี่แหละครับผม ก็จะได้ สามหนึ่งสามสอง สามสี่สามห้าครับผม แล้วก็ หกหนึ่งหกสอง หกสี่หกห้าครับเป็นเลขแปดหางชุดเต็ม แล้วก็ ตัวเน้นของพอเน้นสี่หางด้วยครับผมเน้นสี่คู่ มี สามสี่ สามห้าครับผมแล้วก็ หกสี่หกห้าครับพี่น้อง ครับสามสี่สามห้าหกสี่หกห้า ครับนี่คือแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อ ไพบูลย์ครับยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ เปรียบเทียบเบิ้งครับพี่น้องเนาะหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ครับผมเพราะว่า อ่า นำเชียร์พารวยกับลงแนวทางของ ตัวเลขหลายๆเซียนนี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีได้ครับผม สองสามงวดต่อที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าเลขเด่นของแต่ละเซียนเพิ่นจะ มาใกล้เคียงกันครับผมหรือว่ามาตัวเดียวกันซึ่งกับเป็นเลขออกครับผมบ่ว่าจะเป็น สามแปดหรือว่าสองเจ็ดครับผมสองงวดที่ผ่านมา ครับงวดนี้กับเบิ่งไปนำกันหลายๆเซียนหลายๆสำนักเปรียบเทียบเด้อครับพี่น้อง ครับเอาสำหรับแนวทางตัวเลขของคนภูเขาครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว นำเชียร์พารวยจะมานำเสนอใน คลิปหน้าเด้อครับผมคลิปต่อไปอาจจะเป็นมื้อนี้หรือมื้ออื่นครับพี่น้องเนาะ เพราะว่า งวดว่างหันเพิ่นกับเขาทั้งบนทั้งล่างเด้อครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างครับสองเจ็ด เจ็ดสองครับสามเจ็ดครับผม ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับหรือว่าวันจันทร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ